ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีนะครับ การ calibrate เครื่องนะครับ Ponpe ห้าเก้าห้า H นะครับ Ponpe ห้าเก้าห้า H นะครับ วิธีที่จะ calibrate นะครับ เราก็เตรียมน้ำยามาตรฐานนะครับ ค่า หนึ่งสี่หนึ่งสาม นะครับ เป็นค่าน้ำยามาตรฐานนะครับ นะครับ probe H นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สีดำนะครับ ถ้าเป็น ห้าเก้าห้า โลจะเป็นสีขาวนะครับ เราก็เทน้ำยานะครับ ใส่ลงไปในกระบอกนะครับ เวลาเทน้ำยาใส่ลงไปในกระบอกนะครับ เราจบโผบนะครับ จุ่มนะครับ ให้สังเกตนะครับ น้ำยานะครับ จะต้องพ้นนะครับรูนะครับของโผบด้านบนนะครับ เห็นไหมอ่านะครับ พ้นรูของโผบด้านบนด้วยนะครับ นะครับ ตัวโผบถึงจะตัวเครื่องนะครับ ก็ผมถึงจะวัดค่าได้อย่างตรงนะครับ จากนั้นเรามาดูวิธีการ calibrate นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม calibrate กันเลยนะครับ วิธีการ calibrate นะครับ เราจะต้องรู้ค่าของสายก่อนนะครับ สายนะครับจะมีค่าบอกอยู่นะครับอย่างเช่นเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็คือ เก้าจุดหกหก นะครับ เก้าจุดหกหก นะครับ เก้าจุดหกหก ทีนี้เรามาที่ตัวเครื่องนะครับ มาที่ตัวเครื่องนะครับ กดปุ่ม enter นะครับ ค้างนะครับ ตัวเครื่องจะวิ่งถึงสิบนะครับ จากนั้นปล่อยมือนะครับ เครื่องจะโชว์นะครับ สิบ นะครับ หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ กระพริบนะครับ ถ้าเป็น probe high นะครับ ย้ำว่าเป็น probe high จะต้องตั้งเป็น หนึ่งศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เท่านั้นนะครับ เท่านั้นนะครับ ถึงจะอ่านค่าตรง จากนั้นกดปุ่ม enter ครับ ข้ามไปนะครับ อ่า ปุ่ม enter อ่า ตัวนี้คือการ calibrate สายนะครับ หรือการ calibrate ตัวเครื่องนั่นเอง อ่า จากที่ผมบอกนะครับ สายนี้นะครับ เขียนมาว่า เก้าจุดหกหก นะครับ จากนั้นให้ลูกค้านะครับ มาตั้งตรงนี้นะครับ ว่า ศูนย์จุดเก้าหกหก นะครับ คือการใส่ค่าของสายไปนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อตั้งแล้ว วิธีตั้งนะครับ ก็กดปุ่มนะครับ ด้านขวามือนี่นะครับ ก็จะเป็นการเลื่อนตำแหน่งนะครับ กดขึ้นลง เพิ่มค่าลดค่านะครับ เลขก็จะวน หนึ่งถึงเก้า นะครับ เก้า แล้วก็จะลงมา ศูนย์ นะครับ ตั้งไว้ที่ เก้า นะครับ ปรับนะครับอ่าหกนะหกนะครับ หากเราต้องการบันทึกค่านี้เราก็กดปุ่ม enter อีกหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องก็จะมาวนมา unit นะครับเรากด enter ไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าจะ ออกนะครับหน้าเมนูหลักนะครับตัวนี้ก็คือได้ หนึ่งห้า หนึ่งห้าไมโครนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งห้าแต่เราจะปรับนะครับให้ตรงกับน้ำยามาตรฐานหนึ่งสี่หนึ่งสามนะครับ เราก็เข้าไปปรับที่เดิมนะครับครั้งแรกเราต้องใส่ค่าสายคร่าวๆก่อนนะครับเพื่อให้เครื่อง ใกล้เคียงน้ำยาที่สุดนะครับ จากนั้นกดปุ่ม enter นะครับวันนี้ไม่ต้องไปแก้อะไรนะครับ enter นะครับเมื่อกี้มัน หนึ่งห้าหนึ่งห้าเดี๋ยวเราจะปรับให้ได้หนึ่งสี่หนึ่งสาม นะครับวิธีการปรับเราก็จะลองลดค่าหรือเพิ่มค่านะครับ ไปทีละนิดนะครับเดี๋ยวผมลองที่ เก้าจุดหกหก ใช่ไหมครับผมจะลองเป็นที่ เก้าจุด สองหก แล้วกันนะครับเดี๋ยวดูว่าค่าด้านหน้าจะเปลี่ยน ใกล้หนึ่งสี่หนึ่งสามหรือยังนะครับจากนั้นกดปุ่ม enter ไปเรื่อยนะครับ enter ไปเรื่อยเลย อ่าเห็นไหมครับจะจะเหลือแค่หนึ่งสี่ห้าศูนย์ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะปรับให้ได้หนึ่งสี่สามอ่ะเราก็เข้าไปอีกนะครับ นะครับ อืมปรับเข้าไปอีก กด enter อ่านะครับเมื่อกี้เราปรับ เป็น เก้าจุดสองหก ทีนี้เราจะลองมาปรับเป็น เก้าจุดสองศูนย์ ดูนะครับว่าใกล้เคียงไหมนะครับ เก้าจุดสองศูนย์ นะครับ enter enter ไปเลยนะครับ อืม เก้าจุดสองศูนย์ นะครับก็ก็ยังไม่ลงมาสักเท่าไหร่นะครับทั้งนั้นเดี๋ยวเราลองปรับอีกนะครับ นะครับ จะลองปรับนะครับ เป็นหนึ่ง แล้วกันนะครับ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ อ่านะครับ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับก็ยังไม่ใกล้เคียง นะครับเดี๋ยวจะลงอีกนะครับกด enter เข้าไป ครับ enter เข้าไป ศูนย์ทีนี้เราต้องมาปรับหน่วยหน้านะครับก็เริ่มเริ่มเริ่มสุดแล้ว เอ่ออ่าหนึ่งศูนย์เดี๋ยวลองลองให้เป็น เก้าร้อยดูนะครับ
นิว
enter ไปเรื่อยนะครับ ทีนี้ต่ำไปนะครับต่ำไปแล้วก็มาเพิ่มค่านะครับ ต่ำไปแล้วก็มาเพิ่มค่านะครับ ตรงนี้นะครับเราก็เพิ่มเป็น เอ่อ เก้าศูนย์จุดห้าลองดูนะครับ ถ้ามันน้อยไปเราก็เพิ่มนะครับถ้ามันเยอะไปเราก็ลดนะครับ วิธีการแคลนะครับ อ่านะครับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่นะครับถือว่าใกล้เคียง นะครับหรือเราอยากให้ใกล้เคียงกว่านี้อีกเราก็ลองปรับดูนะครับ
ก็ต้องมานั่งแกะอีก
เราก็ลองปรับดูนะครับ เธอ นะครับ ให้เหลือสัก สี่ละ สี่ เจอไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ ครับก็ ก็ต้องถือว่าใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง นะครับอ่ามาปรับหนึ่งห้านะครับ นะครับ นะครับวิธีการคาลิเบรตนะครับของตัวเครื่องนะครับ PONPE ห้าเก้าห้า H นะครับ ก็ ประมาณนี้ นะครับ